ยกกระชับหน้าแบบไม่เจ็บเลย full option เลยต้องผ่านไปสัก1เดือนคือหน้าจะฟู The Demis clinic อะไม่เจ็บเลย ทุกๆคนค่ะ ตอนนี้จุ้ยอยู่ที่นี่เลยค่ะ สยามสแควร์วันนะคะ มาที่นี่เลยนะ The Demis clinic ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่อยากจะยกกระชับใบหน้านะคะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะ และปรึกษาคุณหมอออยและคุณหมอหลินได้เลย คุณหมอทั้งสองท่านนะคะ คิวยาวมากกว่าจะได้คิวนะคะเซเลบริตี้ดารามาทำที่นี่กันเยอะมาก คุณแอนทองประสม คุณวีนาวีนาซิงนะคะ ที่นี่มาทำที่นี่กันหมด ที่นี่จะดีจริงไหมตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นัดคุณหมอหลินไว้ค่ะ
ค่ะ ได้เลยสนใจทำอะไรเป็นพิเศษคะ
ที่นัดคุณหมอหลินไว้ก็คือว่าดูรีวิวมาเนาะที่นี่ดังมากเรื่องยกกระชับนะคะทำ Ulthera คิวคุณหมอได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ได้แล้วค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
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 คุณหมอ
ต้องเรียกว่าน้องจุ้ยครั้งแรกของ The Demis
ปกติก็ทำ Ulthera ทุกปีค่ะ
ไม่น่ารักเลยสวยเหมือนเดิม <laughs> ขออนุญาตจับผิวหน่อย
ได้ค่ะ
โอเค
รู้สึกว่าตอนนี้แก้มมันย้อยลงมาตกลงมา
ตกลงมา ตรงนี้มันพอตกลงมา มันแยกชั้นตรงนี้ Ulthera เนี่ยมันคือเลเซอร์กลุ่มอัลตราซาวด์ก็จะทำให้กล้ามเนื้อก็หดรัดไปด้วย และกล้ามเนื้อก็จะยกชั้น skin ไปด้วย เพราะฉะนั้นหน้าเลยดูยกไปด้วย
ค่ะ
ไม่ได้แค่ยกกระชับอย่างเดียว ดังนั้นถามว่าปรับรูปหน้าได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอจะปรับให้หนูอะหมออยากปรับตรงตาให้ด้วยให้ตามัน
อืม อ่า
open ขึ้นหน่อย เพราะว่าแต่สิ่งที่หมอคิดว่าถ้าหมอเสริมได้หมอจะเสริมอะไรทำให้หน้าเราดูเด็กผิวดูดี แล้วก็ยืดอายุเราให้ดูแบบสวยเด็กกว่าวัย ดังนั้น Ulthera นี่เป็นเลเซอร์ที่ลงลึกที่สุด
อืม อือฮึ
พลังงานสูงมาก ตัวนี้แหละที่หมอจะใช้ Oligio ทำไมหมอถึงเอามา combine ร่วมกัน
อ่าฮะ
เพื่อให้ผลของการยกกระชับเรา complete ที่สุด
อืมเข้าใจค่ะคุณหมอเลิศ
โอเคค่ะ เลิศ
ขอบคุณค่ะ
แปะยาชา
ได้ค่ะไปค่ะไปแปะยาชากันค่ะหลังจากปรึกษาคุณหมอหลินเสร็จแล้วนะคะนี่เลยเปลี่ยนชุดแปะยาชาแล้วจะบอกว่าโอ้โหห้องแบบว่าดูสิทุกคนค่ะ
เพราะ
ห้องทำหัตถการเนี่ยโอ้โห ไฮโซหรูหราสะอาดสะอ้านมากแล้วดูเครื่อง Ulthera แล้วจะบอกว่าจุ้ยเองอ่ะทำ Ulthera มาหลายปีแล้วนะคะเห็นเครื่องใหม่ล่าสุดเป็น Ulthera prime เนี่ยโอ้โหน่าทำมากเครื่องดื่มมีหน้าจุ้ยด้วยอ่ะโหยไปเอามาจากไหนเนี่ยเลิศมากขอบคุณนะคะ ระหว่างรอยาชานะคะมีพี่มานวดให้ด้วยสบายมาก
สวัสดีครับช่วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตัว
สวัสดีค่ะ
Oligio นะครับที่ช่วยในเรื่องของการจัดเรียงชั้นไขมัน
อือฮึ
เรียบเนียนขึ้น
ก็คือเครื่อง Oligio ก็คือสามารถช่วยเราได้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ใช่ครับแล้วก็บวกกับ Ulthera อีกก็กริบเลยเดี๋ยวความร้อนจะค่อยๆลงพลังงานจะค่อยๆลงชั้นผิวด้านบนแล้วก็ลงไปชั้นไขมันด้านล่าง
จุ้ยคะนี่เรา Ulthera prime รุ่นใหม่นะ
ว้าว
หน้าจอมันจะใหญ่ขึ้นจากเดิม 7 นิ้วนี่เป็น 10 นิ้ว แล้วภาพอัลตราซาวด์มันชัดขึ้นหมอทำได้แบบชัดเจนคิดว่าตรงไหนที่ต้องการจะยิง
ใครที่กลัวการทำ Ulthera แบบมีคนพูดว่าเจ็บเจ็บ The Demis clinic อะไม่เจ็บเลย
เรายกชั้น skin ชั้นกล้ามเนื้อแต่ว่ามันสามารถ shaping หน้าได้ทำยังไงยกให้ได้เต็มที่ที่สุดเหมาะกับรูปหน้าหรือแก้ปัญหาเขาได้หลายอย่างที่สุดอะไรเงี้ยค่ะทำหนึ่งครั้งอยู่ได้อย่างน้อยประมาณ 8 เดือนถึงปีครึ่งเราจะรู้สึกว่าหน้าเรามีเนื้อขึ้นมา
ใช่ค่ะ
พอมีเนื้อขึ้นมาแล้วมันก็ฟูใต้ตาใต้ตาเราก็จะดูไม่ค่อยคล้ำอ่ะ
Full option เลยต้องผ่านไปสัก1 เดือนคือน่าจะฟู
ใช่ค่ะมันจะดีขึ้นดีขึ้นเต็มที่ที่ใช้เวลาแบบเดือนละ 15-20% คือเนี้ยหลังทำบางทีก็ 30-40% ละแต่ละเดือนก็จะดีขึ้น 15-20% เต็มที่ 3 เดือน
เสร็จแล้วนะคะทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้นะกับการ Ulthera และ Oligio นะคะที่ The Demis clinic นะยกกระชับหน้าแบบไม่เจ็บเลยใครที่กลัวเจ็บนะมาที่นี่ได้เลยนะคะที่ The Demis clinic เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากทำครบ1เดือนไปแล้วเนี่ยหน้าจะยกจะฟูจะแน่นแค่ไหนนะคะเดี๋ยวพามาดูอีกรอบหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะอีกคลิปหนึ่งแน่นอนสำหรับที่ The Demis clinic ค่ะเจอกันค่ะ